Hi กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับมิกกี้เสียรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผม Porsche Cayenne ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะตัวนี้มาทำการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยที่เรานะครับก็คือทั้งคันเลยรวมถึง full option ข้างในด้วย แล้วก็ที่สำคัญ Panoflex ข้างบนก็คือการติดฟิล์มนิรภัยด้านบนของกระจกด้วยนะครับตัวนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราพามาดูกันรอบๆกันนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะ Porsche Cayenne นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ติดตั้งฟิล์มใสเหล่านี้ใช้เวลาประมาณ ห้า วันนะครับเพราะว่าอะไรสำหรับตัวที่มีฟิล์มใสที่มีความหนามากๆเนี่ยในส่วนของ โค้งโค้งเว้าต่างๆพวกนี้เราจะต้องคอยมาเก็บนะครับรายละเอียดนะครับอย่างเงี้ยเข้าไปเนี่ยยังเห็นอยู่ไหมยังมีอยู่เล็กๆน้อยๆพวกเราจะต้องคอยมาเก็บตรงนี้ก่อนที่จะถึงมือลูกค้านะครับแล้วพวกความหนาๆของฟิล์มเนี่ยมันทำให้การเข้า เข้าที่เข้าทางของฟิล์มเนี่ยจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับรวมถึงภายในด้วยพาดูพามาดูภายในนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่เขา cutting มาแบบเราไม่ต้องกรีดก็ตามเนี่ยไม่ใช่ว่าติดแล้วติดเลยนะต้องรอในการเซตตัวเหมือนกันนะครับนี่บริเวณนี้ก็ติดติ้งทั้งหมดติดตั้งทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าจอนะหน้าจอของรุ่นนี้ยาวมากๆนะครับต้องระบุหน้าจอนะเพราะว่ามันจะมีอยู่สองตัวตัวสั้นกับตัวยาวคันนี้เป็นหน้าจอตัวยาวนะครับจะต้องบอกนะครับไม่งั้นมาผิดรุ่นนะครับเสียเวลานะครับคันนี้รวมถึงตรงนี้ด้วยหน้าปัดคันนี้ก็ติดตั้งนะแล้วก็รวมหน้าปัดข้างหลังอ่ะแอร์ก็ติดเหมือนกันแล้วก็ Panoflex ข้างบนนะครับอันนี้ก็เป็นฟิล์มนิรภัยนะครับมีความหนามีความหนาเห็นได้ชัดเลยนะ เห็นเห็นเลยว่าหนานะครับหนามากๆนะครับแล้วก็ทุกๆส่วนเนี่ยติดหมดนะเห็นอย่างเงี้ยติดฟิล์มใสกันรอยหมดเห็นไหมครับคันนี้ใช้เวลาในการติดค่อนข้างนานนะครับ สามถึงห้า วันอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะว่าฟิล์มมีความหนาด้วยแล้วก็เราต้องปล่อยให้ฟิล์มนะเขาเซ็ตตัวดีก่อนที่เราจะส่งถึงมือลูกค้านะครับคันนี้นะครับติดฟิล์มใสของ Arctic นะครับในรุ่น Vanguard Max นะฮะก็เป็นซีรีส์ที่สามจาก Street Fighter Plus Vanguard Vanguard Max แล้วก็ไป Hydro ยังมีหนากว่านี้อีกนะคันนี้ยังติดนานขนาดนี้นะครับแล้วก็เรื่องของความใสความหนาคันนี้มีอยู่จริงอย่างที่ท่านเห็นนะครับเรื่องของการหินหินการหินดีดหลายๆคนจะรู้อยู่แล้วการติดฟิล์มใสกับการเคลือบแก้วนะครับดีทั้งคู่แต่ต่างกันที่การใช้งานนะครับสำหรับใครที่สะดวกที่จะติดฟิล์มใสอย่างนี้ก็ ยินดีครับแต่ว่าต้องลอกออกภายใน สามถึงห้า ปีตามอายุของฟิล์มตามการใช้งานของเรานะฮะแต่ว่าถ้าเคลือบแก้วเนี่ยก็เงาที่สีจริงแต่ว่าการสะเก็ดหินไม่ได้นะครับอันนี้เราก็ต้องแยกกันชัดเจนนะครับสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วหรือ detailing ต่างๆหรือติดฟิล์มใสกันรอยเปลี่ยนสีรถภายในภายนอกทุกอย่างทำหมดนะฮะเอาเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีรถข้างในเราไม่ได้ทำนะฮะเปลี่ยนสีรถเนี่ยข้างนอกนะครับติดฟิล์มใสกันรอยข้างนอกนะครับแล้วก็ฟิล์มใสกันรอยภายในทำเคลือบแก้วทำนะครับสำหรับใครที่สนใจทำการ detailing ติดฟิล์มใสกันรอยอย่างคันนี้นะครับใช้เวลาประมาณห้าวันนะครับบอกไว้ก่อนไม่เกินนะก็ติดต่อถามเข้ามาได้จองคิวนะครับแล้วก็นำรถเข้ามาทำการเคลือบแก้วติดฟิล์มใสกันครับวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ